ครับ สวัสดีครับ อ่า วันนี้เดี๋ยวจะมา รีวิว อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ปั๊มน้ำครับ ปั๊มน้ำ อ่า ล้างรถครับ นี่ครับ เป็นไฟฟ้าครับ อ่า ซื้อมาใช้เองครับ เพราะว่า จะเอามาล้างพวกเครื่องมอเตอร์ไซค์พวกนี้ครับ อ่า ลูกน้องบอกบ่น เมื่อยครับ ล้างยาก อ่า เดี๋ยวมาดูกันครับ อ่า นี่ครับ อ่า ยี่ห้อก็ อืม อะไรครับ อ่านไม่ออกครับ เคลียร์อะไร เคลียร์อะไรสักอย่างนี่แหละครับ <laughs> อ่านไม่ออก อ่า นี่ครับ แกะถุงกันเลย อ่า นี่ครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ นี่ อ่า นี่ครับ แกะยกออกมาจากกล่องแล้วครับ นี่ มีล้อด้วยครับ อ่า ไว้เข็น จะได้สะดวกสบายครับ นี่ ในสายก็จะมี เอ้ย ในกล่องก็จะมีสาย น้ำครับ ปืน อ่า นี่ก็เป็น ที่เข็นครับ อ่า นี่ครับ ใส่แล้วครับ นี่เข็นได้ครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูครับว่าพอประกอบแล้วลองใช้แล้วมันจะแรงแค่ไหนครับ แรง อ่า นี่ครับ จากต่อเสร็จแล้วครับ นี่ครับ ต่อสายน้ำครับ อ่า เราก็ขันให้แน่นนะ มีหยดนิดหน่อย อ่า นี่ครับ ปืนครับ เปิด ก็เสียบกงเสียบปลั๊กเรียบร้อยครับ อ่า เดี๋ยวมาลองครับ อ่า ผมก็ไม่เคยใช้มาก่อนครับ ก็ใช้เป็นครั้งแรกเหมือนกัน ซื้อมา ซื้อมาใช้เอง อ่า ยี่ห้อ อ่า เดลตันครับ น่าจะเดลตันครับ เพราะว่าเมื่อกี้มันอยู่ในซองแล้วมองไม่ค่อยเห็น อ่า เดี๋ยวไปลองกันเลยครับ อ่า ลืมเปิดครับ ลืมเปิด อ่า โอ้ แรงใช้ได้เลยครับ โอ้ย แตกเลยครับ นี่ครับ เป็นรูเลยครับ นี่มันเครื่องทำลายล้างชัดๆเลยครับ อ่าปรับ ปรับบานได้ครับ นู่นนะ อ่า ไปลองล้างเครื่องจริงเลยครับนี่ครับสายยาวมากครับ ลองรถดีกว่า ลองกับเครื่องดูครับอ่า สายทุกซอกทุกมุมครับ แจ๋วครับแจ๋ว
อัดยันน้ำมันนะ
ถ่ายหน้าคนล้างฮะเนี่ยดูถ่ายหน้าง่ายเป็นไงครับยิ้มเลยครับชอบเลยครับ ล้างง่าย เดี๋ยวลองต่อด้ามยาวมั่งอ่าครับเดี๋ยวเรามาลองต่อด้ามยาวบ้างครับ อันนี้ จริงๆเขาไม่ยิงโฟมด้วยนะ
นี่กระบอกนะ
โอเคครับถือว่าแรงใช้ได้ครับ ก็ ถ้าเอามือลองก็คงมือจะคงจะขาดนะครับ เดี๋ยวมาลองยิงโฟมกันดูบ้างครับ อ่าผมจะใช้ซันไลต์นะผมก็ไม่รู้ว่ามันใช้น้ำยาอะไรไปลองดูครับ ครับอันนี้เปลี่ยนน้ำยาใหม่ครับเป็นใช้พวกแบบพวกแฟบพวกอะไรอย่างนี้เป็นแฟบน้ำผสมน้ำนิดนึง ซันไลต์มันไม่ค่อยออกครับเนี่ยนี่ดูครับ อ่า โอ้ เป็นฟองนะครับ สุดแล้วไง อ่านี่รถนายแบบครับ อ่า หมดแล้วครับ หมดแล้วเราก็ถอดออกเลยครับนี่ครับถอดออกง่ายๆเลยอืม
ใหม่อะ
อ่า ดูดีขึ้นมาเลย เนี่ยดูหน้าเจ้าของรถเนี่ยบอกโหมีบริการมีมีบริการล้างรถให้ด้วย ชอบจัด
<laughs>
เบาแรงไปเยอะเลยครับสำหรับการล้างเครื่อง ซื้อมาล้างเครื่องครับซื้อมาใช้เอง อ่า ไม่เน้นเน้นแรงอย่างเดียวครับ ถ้าล้างอันนี้แล้วยังไม่ออกเดี๋ยวเจอตู้ยิงทรายนี่ครับนี่ครับกำลังทำตู้ตู้ยิงทรายอีก อ่าอันนี้ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูครับว่า มันเป็นยังไงบ้างนะครับ ตู้ใหม่ครับตรงนู้นตู้เก่าอยู่นู่นนะครับ อ่านี่ตู้เก่า ตู้เก่าอันนี้ก็ดี ดี ไอ วาย ทำเองครับ อ่า ครับ ถ้าไม่ออกก็เดี๋ยวเจอตู้นี้เลยครับ อ่าครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด ซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้ทันคลิปใหม่ๆ อ่าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับก็ขอบคุณที่รับชมครับ